ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang The Reader ค่ะ วันนี้กวางมาดูดวง สิบสอง ราศีนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ คลิปนี้เป็นของราศีพฤษภนะคะ กวางเปิดการงานการเงินไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปเปิดเรื่องของความรักในท้ายคลิปค่ะ อ่ะ มาเรื่องของการงานก่อน ก็จะมีควีนดาบเข้ามานะคะ แล้วก็ เอ่อ สามดาบนะคะ แล้วก็แปดไม้ แล้วก็ Queen of Pentacles ค่ะ เออ ขอโทษค่ะ อัศวินเหรียญค่ะ แล้วก็ The World เนอะ อ่ะ มาถึงตอนนี้มันเหมือนกับว่าใครที่ทำงานอยู่นะนะตอนนี้นะคะ มันเริ่มรู้สึกว่า มันละเหี่ยใจอะประมาณว่า เออ รู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันไม่ค่อยโดนใจ มันไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ บางทีงานมันเยอะ overload เกินไปนะคะ มันจะมีแปดไม้เข้ามาเนอะ บางทีอาจจะแบบรู้สึกว่า overload มันเยอะมากๆจริงๆอะไรเงี้ย เออ อาจจะทำไม่ทันนะ พออาจทำไม่ทันแล้วมันก็รู้สึกว่าเครียดไง เครียดแล้วมันก็รู้สึกว่า เออ มันเบื่อหน่ายในการที่จะไปทำงานนะคะ มันก็เป็นได้เนาะ เออ แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะแล้วแหละ กับการทำงานในที่แห่งนี้นะ ของแต่ละคนนะคะ อืม อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ กวางจะอ่านเป็นภาพรวมไป พอมาถึงตอนนี้นะคะ มันมีไพ่ The World เข้ามา มันเหมือนว่ามัน complete แล้วล่ะ ในสิ่งที่เราได้ เราได้ทำงานมา มันเหมือนว่าคุณทำงานไอ้ที่ overload เนี่ย คือเหมือนคุณทำทุกแผนกเลย ทำทุกอย่างอยู่คนเดียว ทำ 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 แต่นั้นมันคือสิ่งดีนะ มันเป็นเหมือนแบบเป็นประสบการณ์ เป็นบทเรียนรู้นะคะ ให้เราแบบว่าเดินก้าวต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งสิ่งนี้มันไอ้ที่พอ The World มันเข้ามาเนี่ย มันสิ่งสิ่งนี้ประสบการณ์ทั้งหมดที่คุณสะสมมาในการทำงานหน้าที่แห่งนี้ ถ้าเกิดคุณจะไปต่อยอด หรือว่าคุณจะย้ายที่ที่บริษัทใหม่นะคะ กวางคิดว่ามันค่อนข้างดีทีเดียวจากเราสามารถเอาตรงเนี้ย ไปต่อเติมได้ในอนาคตนะคะ ส่วนใครที่อยากจะขยับขยายนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ อยากจะขยายกิจการหรือว่าเอ่อทำเกี่ยวกับ export import นะคะ มันอาจถามว่า งานมันจะได้ดั่งใจตามที่คิดไหม มันก็คงไม่ได้ดั่งใจหรอกค่ะ เพราะมันมีสามดาบเข้ามาเนอะ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตาม มันอาจจะมีการที่แบบล่าช้าหยุดชะงักหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถามว่าผลตอบแทนยังได้อยู่ไหม มันยังได้อยู่นะคะ ยังได้ควีนถือถือเหรียญนะคะ แต่ว่ามันก็คงจะไม่ได้อาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าช่วงนี้มันด้วยความที่เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้เนอะ แต่ว่าถามว่ามันไปได้ไหม มันไปได้ค่ะ ดังนั้นก็อาจตอนการการการงานของตอนนี้มันไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ ดังนั้นเวลาคุณจะตัดสินใจทำอะไรแล้วก็แล้วแต่ตอนนี้ต้องตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยวนะคะ อืม กวางคิดว่าคุณค่อนข้างที่จะ อะไรอะแข็งแกร่งแข็งแกร่งมากแล้วล่ะมาจนจนถึงจุดนี้นะคะอืมแล้วก็ใครที่คิดว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะอย่างเอ่อรับราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยมีสิทธิ์นะคะมีสิทธิ์ที่จะได้รับมีสิทธิ์ได้เลื่อนตำแหน่งเนาะแต่ว่าเราก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อยนะมันมีแบบสามดาบเข้ามาเราอาจจะไม่ได้ตำแหน่งที่เราโดนใจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอืม โดนย้ายไปที่อื่นก็ได้นะอาจจะโดนย้ายไปที่อื่นโดยที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เต็มใจที่จะย้ายไปที่อื่นอาจจะหนีจังหวัดเปลี่ยนจังหวัดไปเลยนะคะแล้วก็ส่วนใครที่อยากจะขายของออนไลน์นะคะออนไลน์เดี๋ยวเบอร์เข้ามาแล้วก็แปดไม้เข้ามาขายได้ค่ะขายได้ดีด้วยนะอ่ะลองทำดูนะคะอืมแต่ทางนี้ก็ทางนี้ที่ไล่นะคะทุกอย่างการทำธุรกิจยังไงก็คือต้องศึกษาก่อนนะคะว่าเออ การที่จะมีผลกำไรมาเนี่ยมันจะต้องได้อย่างไรบ้างนะคะก็ลองศึกษาดูก่อนนะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ให้กับ การงานค่ะของชาวราศีพฤษภกันค่ะ คำแนะนำ อืม Tower เข้ามาสามดาบแล้วก็มี Tower อีก รู้สึกเหมือนว่าเอ่อจะมีโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะเนอะที่อยากจะทำ คือตอนนี้ถ้าเกิดมันมีโปรเจกต์เข้ามานะคะของชาวราศีพฤษภที่อยากจะทำก็คือต้องใจต้องแบบเด็ดเดี่ยวไปเลยคือจะทำก็คือทำไม่ทำก็คือไม่ทำเพราะบางที บางอย่างมันรอเวลาไม่ได้เนอะมันรอเวลาไม่ได้มันต้องทำเลยนะคะแต่ยังไงทำเลยก็แล้วแต่เราก็ต้องศึกษาหาที่ไล่ไว้ก่อนนะคะอาจจะต้องงานนี้อาจจะต้องมีเอ่ออะไรสักอย่างที่มันกระทันหันอาจจะ คุณอาจจะต้องออกไปดูงานที่ต่างจังหวัดกระทันหันหรือว่าอาจจะดูงานต่างประเทศกระทันหันก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะโดนย้ายตำแหน่งกระทันหันก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็โปรเจกต์ที่คุณคิดไว้หลายๆอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่คิดจะลงมือทำสักทีนะมันก็ยังไม่มันก็ยังเป็นความฝันที่คุณคิดไว้อยู่อย่างนั้นนะคะมันก็ยังไม่ได้มันก็ยังไม่ได้ทำสักทีเออมันก็เป็นเป็นแบบเนี้ยถามว่าถ้าเกิดตอนนี้การงานมันมีอุปสรรคไหมมันมีค่ะมันมี สามดาบกับหกดาบรวมเป็นเก้าดาบมันก็ต้องเครียดอยู่แหละงานตรงนี้นะคะที่คุณเจอมันค่อนข้างเครียด แต่อุปสรรคอ่ะมันจะค่อยๆผ่านไปเออด้วยสมองด้วยสองมือนะคะด้วยสติปัญญาของคุณเองในเมื่อคุณผ่านโลกมาแล้วคุณค่อนข้างเข้าใจโลก ค่อนข้างเข้าใจความเป็นไปของโลกอะค่ะอืมพอผ่านตรงนี้มาแล้วคุณสามารถผ่านไปได้แหละ อาจจะกระท่อนกระแท่นหน่อยในช่วงนี้ก็ก็ต้องแบบ อดทนนะคะก็ต้องอดทนเนาะเออแล้วก็อันเนี้ยคือไพ่ The Empress ขึ้นมานะคะค่อนข้างดีนะกวางว่านะ กวางคิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ เอ่ออาจจะขอความช่วยเหลือกับคนที่เอ่อคล้ายๆเป็นแบบนี้นะคะก็คือ อาจจะคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยที่มาแบบให้คำแนะนำนะคะเขาอาจจะมีประสบการณ์มาก่อนหรือว่าเอ่ออาจจะมาสนับสนุน support ทางเรื่องของการเงินอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะอืม เขาจะเออจะมีประมาณผู้หญิงหนุนหลังอะค่ะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าได้ไพ่ใบนี้เนาะ เหมือนกันถ้า Queen of Swords ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือจะคอยเป็นคนเป็นแบ็คหลังให้เราค่อนข้างดีค่ะ ลองถามหาความช่วยเหลือเขาดูนะ ถ้าเกิดว่าคุณถึงทางตันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ลองลองดูค่ะ ลองดู น่าจะมีประโยชน์แหละ อืม อ่ะ โอเค การงานนะคะ จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมามาดูเรื่องของการเงินกันค่ะ การเงิน ถามว่ามันจะแย่ไหม มันก็มันกึ่งกึ่งละกัน เพราะว่ามันมีไพ่ห้าเหรียญขึ้นมานะคะ ไพ่ห้าเหรียญเนี่ยคืออาจจะแบบมีหนี้สินอยู่ เออ มีหนี้สินอยู่ แล้วรู้สึกว่า หรือถ้าเกิดมีเงิน แต่เราไม่สามารถเอามาใช้ได้ เพราะว่าในเงินส่วนนี้มันอาจจะ เออ ฟิกไว้แล้วว่าเป็นของเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่าเออไม่มีเงินใช้ที่แบบฟุ่มเฟือยค่ะ แต่ถามว่าคุณจะได้มาได้มามันตอนนี้ได้มาค่อนข้างง่ายเนอะค่อนข้างสอดคล้องกับของการงานนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะลงทุนทำอะไรตอนนี้ก็คือต้องรีบทำอะค่ะ ด่วนทำแล้วก็ศึกษาดูให้ดีค่ะ มันเป็นงานที่แบบอาจจะแบบมาเบาแล้วก็ได้เงินง่ายๆก็ได้ แล้วถ้าเกิดสามเหรียญอาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกการขายของก็ได้นะคะ แล้วก็เอ่อถามว่าจะมีคน support ไหมก็คงจะมีคน support นะในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะเป็นอาจจะเป็นผู้ใหญ่เข้ามา support นะคะ ผู้ใหญ่ก็ได้อายุที่มากกว่าเราอะค่ะ อืมเขาอาจจะมีซับเอ่อมากกว่า หรืออาจจะมีตำแหน่งมากกว่า เขาก็อาจจะมาช่วยเหลือทางด้านการเงินของเราก็ได้นะคะ อืมช่วงนี้เราต้องแบบประหยัดมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าของชาวราศีพฤษภต้องประหยัดมากๆเลยห้าเหรียญอีก แล้วก็ตรงนี้อีกมี Hermit อีกก็คือต้องใช้ชีวิตอย่างแบบสมถะไปเลยนะคะ อืม ส่วนใครที่อยากจะเอาเงินไปลงเกี่ยวกับพวกเอ่อ เอ่อ พวกเงินกู้ พวกเอ่อ อะไรก็ได้ที่มันสีเทาๆอะไรประมาณนี้ อันนี้ต้องระวังนะคะ ระวังของชาวราศีพฤษภอาจจะไม่ได้เงินก็ได้นะคะ ก็เป็นได้นะ ไม่ได้เงินก็ได้ เพราะว่าอาจจะลงไปเล่นแล้ว แล้วก็แบบเออไม่ไม่มีถามถึงโชคลาภตรงนี้ของราศีพฤษภมีไหม ไม่มีค่ะ ไม่มีโชคลาภเลยนะ ไม่มีโชคลาภเลยนะคะ ดังนั้นก็คือ ต้องประหยัดเงินเลยค่ะ ของชาวราศีพฤษภต้องมัธยัสถ์เลยทีเดียวค่ะ อืมถามว่าการค้าขายที่จะได้เงินมันเป็นเอ่อมันเป็นยังไง มันก็ค่อนข้างโฟลนะ ดังนั้นยังไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนั้น ก็คือคำค้าขายของเราปกตินะคะ แต่ว่าอย่าเอาไปลงทุนอะไรที่มันเป็นเอ่อการพนันหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีแต่เสียมากกว่านะ โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรื่องของคำแนะนำค่ะ ให้กับด้านการเงินของชาวราศีพฤษภค่ะ เนี่ยเห็นไหมว่า อันเนี้ยเขาก็มา support น่าจะเป็นคนในครอบครัวที่จะมา support คุณนะคะเนี่ย เนี่ยคนในครอบครัวที่จะมา support คุณ ดังนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณมีปัญหาด้านการเงินหนักๆเลย คนที่คุณสามารถไปขอความช่วยเหลือได้เนาะก็คงน่าจะเป็น อืม เนี่ย คนที่มีอายุมากกว่านะคะ อืม อ่ะ การเงินตอนนี้คำแนะนำเนอะให้รัดเข็มรัดเข็มขัดเลยค่ะ ให้ตำหนิสุดๆ ให้แบบรัดเข็มขัดไปไหนไม่ได้เลยประมาณนี้เนาะแล้วก็พวกแบบว่า เออ เงินพวกนี้อะค่ะ อย่าเอาไปหมดกับพวกของสวยงามนะ เอาไปของเอาแบบพวกแต่งตัวแต่งสวยแต่งหล่ออะไรพวกนี้ต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ อืม เก็บไว้ให้ช่วยเหลือจุนเจือในครอบครัว เพราะอาจจะมี เอ่อ มีการที่ต้องใช้ในครอบครัวขึ้นมาเนาะ อืม ตรงนี้ก็ต้อง นะ เขียมไว้เลยตอนนี้ค่ะ โอเคค่ะ ในเรื่องของการเงินก็จบไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันค่ะ ความรักกวางจะแบ่งออกเป็นสามสถานะนะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ค่ะ เดี๋ยวกวางจะเปิดให้หมดก่อนเลยนะ เนี่ยคนโสดก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเรียงไพ่ทีหลังคนโสด อ่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ ตกจอไปแล้วจ้า อ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านคนโสดก่อนนะ เดี๋ยวกวางขอเรียงไพ่ก่อน อ่ะ คนโสดก่อนนะ มันมีไพ่เด็กถือไม้เข้ามานะคะ สิบไม้ แล้วก็ เอ่อ เด็กถือถ้วย แล้วก็ The Fool นะ มันเหมือนว่าตอนเนี้ยที่ผ่านมาเราเคยรู้สึกว่าแย่มาก่อน รู้สึกว่าในความรักที่การที่ทำคนเดียว การที่ผลักดันความรัก ผลักดันคู่ตัวเองเนี่ย ไปข้างหน้าอยากจะให้พัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย มันรู้สึกเหนื่อยอ่ะ มันทำคนเดียวมันจนเหนื่อย ถ้าเกิดคนโสดหมายถึงว่าตอนเนี้ย ถ้าจะต้องเจอความรักแบบนั้นอีกอ่ะ ขอบายนะคะ ไม่เอา เออ ไม่เอา ไม่เอา ถ้าเกิดว่าต้องเจอความรักแบบนี้อีก ฉันขออิสระดีกว่า ให้ The Fool ขึ้นมานะคะ เออ ฉันแบบว่า ฉันโลดโผนอิสระเลยดีกว่า ไม่ต้องมาแคร์ใคร ไม่ต้องมาแบบว่า ต้องมารับใช้ใครอะเนาะ อืม มันอารมณ์แบบนั้นเลย แล้วก็มีไพ่เด็กถือไม้ขึ้นมา ถามว่าอยากเริ่มต้นใหม่ไหม อยากเริ่มต้นค่ะ ถามว่าเออ แต่ว่า เหมือนตัวเองตอนเนี้ย มันอาจจะมองแค่รอบตัว เนอะ เป็น The Fool อีกแล้ว แล้วคือแบบว่าทำอะไรก็ไม่ค่อยรอบคอบอยู่แล้ว แล้วก็มองแค่รอบตัว ว่าตัวเองอะตอนเนี้ยให้ตัวเองรู้สึกสุขสบายพอ อืม เหมือนอาจจะว่าถึงอยากเริ่มต้นก็จริง อยากจะมีใครสักคนก็จริง แต่อาจจะไปโฟกัสของเรื่องของการงานมากกว่า ไม่ได้แบบว่าเป็นเริ่มต้นใหม่กับใครจริงๆนะคะ เพราะว่า เออ เขาคงเข็ดอะ ตอนนี้คงเข็ดอยู่อะ รักอิสระ อยากจะหลั่นล้าไปเรื่อยอะค่ะ มองแค่รอบตัว คือห่วงแค่รอบตัวเอง ไม่ได้มองไกลไปกว่านั้น ไม่จำเป็นต้องดูแลใคร เหมือนเราดูแลมาเยอะมามาเยอะแล้ว แล้วก็คือตอนนี้พอสักที พอฉันอยากจะเดินไปเรื่อยๆ อย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ อืม แล้วกวางก็มองอีกว่าเหมือนกับว่าถามว่ามีคนจะมีคนเข้ามาไหม คนโสดจะมีคนเข้ามาไหม เป็นไปได้นะคะ ว่าจะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นแบบว่าคนที่แบบหนุ่มไฟแรงเลย ก็ได้นะคะ ดูแล้วแบบดูอ่อนโยนเหนียมอายอะไรประมาณนี้ อาจจะเข้ามา อันนี้เขาอาจจะมาในรูปแบบของอายุที่เอ่อค่อนข้างน้อยกว่า น้อยกว่า แล้วก็อาจจะวุฒิภาวะอาจจะต่ำกว่าเรานะคะ ก็เป็นได้ค่ะ อืม หรือว่าคนที่เข้ามาค่ะ อาจจะเป็นคนที่แบบทำงานค่อนข้างเก่งนะคะ หรือว่าเออเป็นคนที่รับผิดชอบในเรื่องของ ทุกอย่างในบ้านในครอบครัวก็เป็นได้ แล้วก็หรืออีกในรูปแบบอีกแบบหนึ่งก็คืออาจคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเจอกันในรูปแบบของไปเที่ยวไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวมาด้วยกันแล้วเจอกันก็ได้นะคะ เอ่อคนนี้รู้สึกแบบรักอิสระแล้วก็รู้สึกว่า เขาคนนี้แบบ เออแบบหนุ่มเจ้าสำราญมาจีบเราอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้หนุ่มหรือสาวนะคะ เจ้าสำราญมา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 จีบเราเข้ามาก็มีสิทธินะไอ้ไพ่เดอะฟูลเนี่ยเออบางทีเนี่ยอาจจะแบบว่าบอกถึงความโสดของคุณก็ได้ว่าตอนเนี้ย การที่คุณเป็นโสดอ่ะคุณมีความสุขดีแล้ว คุณยังไม่อยากที่จะแบบ ไปเจอใครใหม่ๆเลยนะตอนนี้นะคะ อืม มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำดีกว่าของเรื่องของความรักคนของคนโสดค่ะ คนโสดชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย อืม มาดูกันค่ะไพ่คำแนะนำออกมาแล้วเนอะมันมี The Wheel of Fortune มาแล้วก็ Temperance แล้วก็เอ่อสาม สามถ้วยถามว่าเนี่ยจริงๆนะจะมีคนเข้ามานะ คนคนโสดของชาวพฤษภนะคะจะมีคนเข้ามานะแต่รอเวลาแป๊บนึงรอโอกาสแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็แบบส่งมาเองนะคะคนคนนี้เนาะเออเราต้องมีความแบบ อดทนรอนิดนึงนะคะเออแล้วก็บางบางทีเราอาจจะมองรอบๆตัวก็ได้รอบๆตัวเราอาจจะมีคนใครสักคนหนึ่งที่มัน โอเคแหละที่เหมือนฟ้าส่งมา มันอาจจะต้องมีก็ได้หนึ่งในนี้เขาอาจจะเด็กกว่ามันก็ไม่เป็นไรแต่ลองเปิดใจดูนะคะเออบางคนอาจจะไม่ชอบคนที่แบบเด็กกว่าอะไรเงี้ยอาจจะชอบอันที่แบบ คนที่อายุไล่เลี่ยกันปีสองปีสองสามปีมันเหมือนแบบว่าเฮ้ยคุยกันแล้วแบบภาษาเดียวกันมันคลิกอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือเข้ามาลองลองใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาเราลองศึกษาดูใจก่อนเราอย่าไปปิดโอกาสเขาเลยนะคะเราลองปรึกษาเออศึกษาดูใจก่อนบางทีคนคนนี้ที่เข้ามามันอาจจะเป็นคนที่แบบว่าฟ้าส่งมาก็ได้ค่ะฟ้าส่งมาเนอะ ให้เราได้เจอคนนี้ก็ได้นะคะอืมได้เหมือนกันอ่ะคนโสดอ่ะจบไปแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะดูชีวิตของความความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนอะมันเหมือนว่าใครสักคนหนึ่งอ่ะก็อยากโสด ไม่คุณก็เขาอันนี้มันสลับกันได้เนอะเดี๋ยวกวางจะอาจเป็นแบบเออ เป็นเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะคะอืมก็เหมือนแบบว่าเราอยากโสดอะค่ะอยากโสดเราไม่รู้สึกที่ว่าไม่อยากให้เขา เข้ามาเข้ามาล้ำเส้นของตัวเองไม่อยากให้เขาเข้ามาในโลกส่วนตัวของเราก็เป็นได้นะคะอืม ก็อย่างเงี้ยอะมีเก้ามีเก้าเหรียญขึ้นมาแน่นอนคือฉันแบบฉันอยู่เก๋ๆของฉันอย่างเงี้ยฉันก็ดีอยู่แล้วฉันอย่างเดียวที่ฉันขาดคือฉันขาดความรักแต่บางทีฉันก็ไม่ต้องการความรักเพราะว่าเออฉันปิดกั้นมันไปแล้วอาจจะเจอความรักที่มันไม่ดีมาก่อนหน้านี้ก็เลยรู้สึกว่าเออ การที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะคบคบกันไปเฮ้ยมันก็ดีว่ะมันไม่ต้องที่แบบ ไม่ต้องกะเกณฑ์อะไรมากไม่ต้องมาตามใครไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย ให้อยู่เพราะเพราะตอนที่แบบว่าเขาเป็นความสุขของเราเราเป็นความสุขของเขาคือเป็นความสุขของกันและกันอยู่แค่นี้ก็คือเหมือนพอแล้วอะไรประมาณนี้นะคะอืมหรือว่าใครสักคนหนึ่งนะคะอืมกำลังรอใครสักคนเหมือนเหมือนกับว่าอืม เออ เขาอาจจะแบบมีคนของเขาอยู่แล้ว เออเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วแล้วคุณรอรอก็ได้รอให้เขาแบบเหมือนแบบเลิกกันแล้วเลยรอเลยรอเลยรอ เออแต่ตอนนี้กวางคิดว่าบางทีมันก็ไม่น่าควรรอนะเราถ้าเกิดว่ามัน เราอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับเขาแล้วเขามีมีคนอื่นอยู่แล้วเนี่ยกวางคิดว่าเออบางทีน่าจะตัดไปไฮโดรแฟนขึ้นมามันเหมือนกับในสิ่งที่ว่า เราควรเลือกในสิ่งที่ ที่มันถูกต้อง ดีกว่าสิ่งที่มันถูกใจอะเนาะมันขึ้นมาเหมือนเป็นแบบศีลธรรมไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราคบกันที่มันแบบคบซ้อนหรืออะไรเงี้ยมันก็คงไม่โอเคนะคะ แต่เหมือนว่ากวางคิดว่ามันอาจจะมีอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะฝ่ายหนึ่งฝ่ายนั้นที่เราคนที่เราดีลอยู่เนี่ยคนนั้นเขาพยายามปิด ปิดเราปิดเราไม่ให้เราเข้าไปบางทีพอเรารู้สึกว่าเวลาเราอยู่กับเขาเนี่ยเรารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเหมือนเขามีความลับเยอะจัง ทำไมรู้สึกว่าเหมือนเราเข้าไม่ถึงเขาเลยเพราะเขายังมีกำแพงกั้นอยู่ค่ะเขายังมีกำแพงกั้นอยู่เขาไม่อยากให้ใครเข้าไป เขารู้สึกว่าการที่คนที่เข้ามาในส่วนพื้นที่ส่วนตัวนั้นอะ อืมเขารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับเขา เออพื้นที่ส่วนตัวตรงนั้นเขาอาจจะมีใครสักคนนึง ที่เขาคบอยู่ก็ได้ที่เป็นคนจริงของเขาก็ได้หรือว่าที่ส่วนตัวนั้นก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวจริงๆ เอออาจจะเป็นบ้านจริงๆหรือว่าอาจจะเป็นที่ทำงานก็ได้นะคะเขาก็เลยไม่อยากให้เราลุกล้ำส่วนนั้นหรือจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวทางใจก็ได้ฉันไม่อยากให้เธอก้าวเข้ามาในชีวิตฉันมากเกินไปรู้ความเป็นมาของฉันมากเกินไปรู้ความส่วนตัวของฉันมากเกินไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำให้กับเอ่อความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อืมเครียดนะเครียด ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังคิดอยู่ว่าคุณกำลังจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะ คุณคิดถูกแล้วเนาะ คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งทะเลาะกับตัวเองอยู่แล้ว หรือทะเลาะกับใครอะไรมากมาย เนี่ยค่ะ คุณ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วมันเครียดนะคะ เดินออกมาแล้วเริ่มต้นใหม่ดีกว่า ไพ่หนึ่งดาบมาเริ่มต้นใหม่เลยค่ะ คือทุกอย่างนะคะ เอ่อ ก่อนในการตัดสินใจที่จะออกมานะ กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย คุณต้องชั่งน้ำหนักดูแล้วนะคะ คุณต้องเวทดูแล้วค่ะว่าการที่คุณอยู่เนี่ย มันมีผลดีอะไรกับคุณบ้าง การที่คุณไปจะมีผลเสียอะไรหรือผลดีอะไรกับคุณบ้างในชีวิต คุณต้องเวทแล้วค่ะ ว่าจะทำยังไงดี ทุกอย่างเราต้องใช้เหตุและผล อืม ในการตัดสินใจนะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่ อ่ะ จบแล้วค่ะ ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นกำลังใจให้นะคะ อ่ะ มาต่อค่ะ อ่ะ สุดท้ายก็จะเป็นคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ก็อาจจะเป็นแฟนกันนะคะ เป็นครอบครัวแล้ว หรือเป็นสามีภรรยาก็ได้ค่ะ มีไพ่หกไม้เข้ามา มีหนึ่งไม้เข้ามา แล้วก็มีหกถ้วยค่ะ แล้วก็สี่ สี่เหรียญค่ะ เหมือนกับว่าออกแนว ถ้าเกิดกวางดูในกรณีหนึ่งนะ ก็มีแบบประมาณแนวหึงหวงเนอะ อาจจะมีหวงค่ะ อาจจะมีหวงนะคะ เอ่อ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งได้ไปเจอเพื่อนเก่า เอ่อ มิตรเก่าหรือสหายเก่านะคะ ก็เลยรู้สึกแบบ เออ หึงหวงกันก็ได้นะคะ ก็เป็นได้ หรือว่าตอนนี้คบคบอยู่แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย อยู่ๆมันแบบกลับมา spark อีก เออ แบบเหมือนกลับมาเหมือนความรักครั้งแรก อะไรประมาณเนี้ย คือกลับมา spark อีก พอกลับมา spark อีกมันก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันเวลาคน เวลาเราไปมองคนอื่น หรือว่าคนที่คุณดีลอยู่ไปมองคนอื่นนะคะ คุณก็รู้สึกว่าไม่พอใจและ ทำไมต้องไปมองคนอื่น ทำไมไม่มองเราคนเดียว เออ อย่างนี้ก็ได้นะ เออ หรือไม่ก็แบบว่า อืม คุณอาจจะ เอ่อ มีอะไรที่ต้องลงทุนร่วมกันนะคะ อาจจะแบบ เออ แบบคุณไปถามคู่คุณ เอ้ย นี่ลงทุนด้วยกันไหม อะไรสักอย่างหนึ่ง ลงทุนสักอย่างหนึ่ง แต่คุณรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะแบบไม่อยากลงทุนด้วยอะกระมิดกระเมียน คือแบบงกกับเราอะไรประมาณเนี้ย แล้ว แล้วก็ไม่ยอมลงทุนกับเรา เออ ไม่ยอมลงทุนให้เราก็ได้นะ อย่างถ้าเกิดเรา เออ ถ้าเกิดเราอยากจะไปสมมติว่าอยากจะไปขาย ขาย เออ เครื่องประดับอย่างเงี้ย ออนไลน์ เออ ถามแบบคู่เราว่า ลงทุนให้หน่อยได้ไหม เขาก็แบบ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา บ่ายเบี่ยง ทั้งที่ก็แบบว่า เหมือนมันเป็นงานด้วยกันอะถ้าเกิดว่าได้กำไรมาเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราอยากจะแบ่งเขา แต่เขาแบบกระมิดกระเมียนในการที่เขาจะลงทุนให้เรา เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันน้อยใจเนอะ เออ ว่าแน่ใจนะว่าอันนี้คือแบบ คือรักเราจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ได้นะคะ มองในแง่นี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันค่ะ คำแนะนำเนอะ อ่ะ คำแนะนำ เนี่ยบางทีอ่ะเพราะว่าการที่เขาอ่ะไม่ได้อยากจะให้เงินคุณไปเพราะว่าบางที เขารู้จากคุณหรือเปล่าเอออันนี้มันอาจสลับกันได้นะคะเขารู้จากคุณหรือเปล่านะคะว่าเออพอลงไปแล้วอ่ะคุณก็อยากทำแค่แป๊บแป๊บอ่ะอืมจะทำแป๊บแป๊บเลยเดี๋ยวคุณก็แบบเอ้ยไม่เอาละเลิก ไม่อยากทำแล้วและคราวนี้ก็แบบเงินมันก็ศูนย์ไงมันก็เสียไปแล้วมันศูนย์แล้วเออมันก็แบบต้องติดแงกคราวนี้ก็มีภาระละมีภาระคือเราต้องแบกรับต้นทุนอันเอออันที่เราลงทุนไว้เป็นทุนเดิมอยู่ เออแบกไปแบกไป มันคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นอุปสรรคมันเดือดร้อนนะคะมันไม่ใช่เดือดร้อนแค่คนคนเดียวมันอาจจะเดือดร้อนคนที่แบบเขาให้ทุนด้วยก็เป็นได้นะอ่ะ จบไปแล้วค่ะกับความสัมพันธ์ เอ่อความรักของชาวราศีพฤษภนะคะอันนี้กวางฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะให้กับ แล้วก็กด subscribe ให้กวางด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ